เจาะทุกเส้นทางอยู่ตรงจุดไหนร่วมแจมไปกับเราดีเจตั้มวีระยุทธ์ยิ่งยวดและเจ้นจิตวิสุทธิ์ชัยพฤกษ์นุกูล
สวัสดีคุณผู้ชมครับคุณจิตวิสุทธิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่ตั้ม
วันพุธฮะ4 กุมภาพันธ์ 2569 5:32 น.
ครับผม
คุณจิตวิสุทธิ์กลับมาแล้วหลังจากเมื่อวานก็หายหน้าหายตาไป1วัน
ครับผม
หลายท่านถามถึงเยอะเลย แล้วก็คิดถึง หายไปไหนคุณจิตวิสุทธิ์อะไรเงี้ยถามถึงเยอะ
ไม่ได้เป็นไรเมื่อวานก็สบายดีนะฮะก็ไปมีกิจกรรมเล็กน้อยนะฮะ
เลยไม่มาทำงาน
แต่ก็ทำงาน จะรู้สึกใจแผลไม่กลับมาเนี่ย เป็นอีกแล้ว
เอาเริ่มต้นสะพานพระราม 8ก่อนเลยนะครับเหลือเกินคุณผู้ฟังเมื่อตอนประมาณสัก4
โอ้โหพี่ตั้ม
โมงช่วงนั้นน่ะ
ครับ
มีรถไปชนกันบนสะพานพระราม 8ฝั่งจากข้ามฝั่งธน
ใช่
4 คันแต่บอกก็ชนหนักมีคนเจ็บด้วย
ครับผม
ผ่านไปประมาณสัก40 นาทีเคลื่อนย้ายประมาณกลมๆนะเคลื่อนย้ายไป2ยังเหลืออีก2แล้วผ่านมาจากนั่นมาก่อน5 โมงเย็น5 โมงเย็นเลยก็ไปหมด
เคลื่อนย้ายพ้นหมดแล้ว
เคลื่อนย้ายหมดแต่ติดนะฮะหลายท่านบอกโอ้โหอยู่40 นาทีแยกสวนมิกสักวันราชดำเนินนอกอีกท่านบอกชั่วโมงแล้วครับราชดำเนินนอกไปจ.ป.ร.จะขึ้นสะพานพระราม 8ประมาณเนี้ย
หนักเลยนะนี่ก็ภาพที่เกิดเหตุรถชนกัน4คัน
ครับ
ตรงทางโค้งแบงค์ชาติสะพานพระราม 8นะฮะมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2ราย
ครับ
นำส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วก็เคลื่อนย้ายอย่างพี่ตั้มบอกไปเมื่อเวลา 17 นาฬิกานะครับ
ครับ
ตอนนี้ดูแต่ละด้านที่จะไป แยกจ.ป.ร.ขึ้นสะพานพระราม 8นะครับด้านแรกที่มีปัญหาก็คือราชดำเนินนอก แถวแยกมัคควานแยกสวนมิกสกวันแล้วก็พระลานพระราชวังดุสิตยังหยุดนิ่งนานทำให้ศรีอยุธยาเองเนี่ยที่มาจากทางแยกเสาวนีนะแยกวัดเบญจา
ครับ
เสียงเริ่มแหบมาทางพระลานพระราชวังดุสิต
อ๋อเสียงแหบเสียงแหบแล้วโอ้ น่าเห็นใจจังเลยเสียงแหบแล้วอ่ะ
หนาแน่น
โอ้โห
แล้วอีกหนึ่งฝั่งมีภาพการเดินทางจักรพรรดิพงษ์ที่มาจากด้านหน้าวัดสระเกศวิ่งออกไปทางแยกหลานหลวงแยกจักรพรรดิพงษ์แยกจ.ป.ร.
ครับ ครับ
ก็แน่นเหมือนกันก็มีท้ายอยู่ตรงแยกวรจักรนะฮะ
ก็วันมันมีเหตุด้วยเนาะ
ครับผม
ก็เลยทำให้การจราจรมีผล
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆเมื่อตอนบ่าย 3คุณผู้ฟังเรื่องของค่าฝุ่น 2-3 วันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับมีเกินบ้างนิดหน่อยบางเขตเกินมาตรฐานก็คือ 37.5 ไมโครกรัมส่วนบ่าย 3วันนี้กทม5อันดับแรกบางรัก 40.4 อันนี้ก็เกินปทุมวัน 38.5 นิดหนึ่งนะฮะลาดกระบัง 37.9 เกินมานิดหนึ่งประเวศ 35.9 หนองแขม 35.4 เฉลี่ยทั้งกทมอยู่ที่ ไม่ได้บอกมานะฮะ
เท่าไหร่ฮะ
เขาไม่ได้บอกมาจริงๆด้วย
จบไปดื้อๆเลยนะ
เราไม่รู้แล้วเฉลี่ยเท่าไหร่เนี่ย
มีในนั้นไหมฮะ20ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะตัวสีเหลืองๆ20นะ
เห็นไหม เหรอ ก็พูดไปเรื่อยนะ20ไหนอะ
อืม
แต่ไม่เป็นไรคือไม่ใช่ไม่เป็นไรคือมันก็ปนเปกันนะอากาศนะฮะแต่ถือว่าก็ยังไม่ได้โอเวอร์เหมือนสัปดาห์ที่แล้ว
อืม ใช่โอ้สัปดาห์ที่แล้วไม่ไหวเลยฮะอืม
สัปดาห์ที่แล้วเต็มกทมเลยค่าฝุ่น
เนี่ยค่าฝุ่นค่าเฉลี่ยฝุ่น PM 2.5 20 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับพี่ตั้ม
อันนี้บ่าย 3ใช่ปะ
ใช่เวลาบ่าย 3 โมงนะฮะ
ดูตรงไหนอะ
เนี่ยแต่ตรงสีเหลืองๆใช่มุมขวานะฮะ
อ๋อข้างบนมุมขวา ทำไมเขาทำให้ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
เราไม่เห็นเองเราไปโทษเขานะ อากาศคุณผู้ฟังวันนี้เป็นยังไงพรุ่งนี้เป็นอย่างนั้น
เหมือนเดิมเลย
จบ
อืม
นะประมาณนี้
จบดื้อๆเหมือนกัน
ก็ไม่รู้จะก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงแต่ในช่วง 8 9 10 วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกว่ามันจะมีความเย็นจากจีนเข้ามาแต่ช่วงแรกก็จะมีฝนคือความเย็นมันมามันก็จะมาเจอฝน
ครับผม อืม
ไม่ใช่มาเจอฝนจะเกิดฝนก่อนหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงแล้วก็ลมแรงด้วยนะครับส่วนอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันก็คลื่นปานกลางแต่ก็ฝากเตือนนะเกษตรกรนะแสดงว่าอาจจะฝนเยอะอย่างนี้หรอ
ครับ อืม
เนี่ยเตือนมาคือมีลมด้วยไงครับคุณผู้ฟังบอกเตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตแล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับเนื่องจากฝนหรือว่าฝนฟ้าโอ้โหใช้คำว่าฝนฟ้าคะนองเลยนะฮะที่จะเกิดขึ้นรวมทั้งลมที่พัดแรงด้วย
อืม
8-90 กุมภาช่วงเลือกตั้งพอดี
ครับผม
ฮะ
อ่าฮะดูเส้นทางรอบในตอนนี้พระรามหนึ่งที่มาจากสยามวิ่งเข้ามาทางแยกปทุมวันด้านหน้าสนามกีฬาแห่งชาติตรงไปขึ้นสะพานกษัตริย์ศึกหนาแน่นนะครับ
ครับ ครับ
พญาไทจากสามย่านเข้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแน่น2ช่วง
ฮะ
จากราชเทวีแน่นฮะท้ายอยู่ตรงมาบุญคลองแล้วก็ช่วงที่2ก็จากปากซอยโยธีเข้าอนุสาวรีย์ชัย นะฮะ
สามเสนมาแล้วอัปเดตล่าสุดถนนสามเสนจะเปิดใช้เมื่อไหร่ท่านผู้ว่าชัชชาติวันนี้ก็ได้ไปประชุมกันมากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสรุปเลยคุณผู้ฟัง
ครับ อืม
อีกยาว
อืมอีกนาน
ใช่สามเสนมีทั้งหมด4เลนจะเปิดให้ใช้ก่อน2เลนช่วงพฤษภาคม
นะ ครับ อืม
ไม่ใช่ปีนี้ <laughs> ปีหน้านะ เขาข้างในมัน นะก็เราก็เห็นนะดินมันสไลด์ฟุบๆๆลงไปอย่างเงี้ยนะ
อืมใช่ใช่ใช่มันลึกมากเลยนะฮะครับ
จะเปิดให้ใช้ก่อน2เลนพฤษภาคมปีหน้าและหลังจากนั้นจะเปิดให้ครบ4เลนตุลาคมปีหน้านั่นก็ตีไปประมาณสักเกือบ2ปีอ่ะ
อืม ครับ
ถ้าจะครบอ่ะเนอะ
อืม
นั่นแหละครับปีครึ่งอ่ะประมาณนี้นะ
ใช่ใช่ อืม ครับผมนะฮะก็ปีหน้าไว้เลยล่ะนะฮะก็แบ่งเป็น2ขยัก2ช่องจราจรก่อนพฤษภาคมแล้วก็4ช่องก็
ครับ
เดือนตุลาคมนะฮะอืม
ท่านผู้ว่าบอกมาท่านผู้ว่าชัชชาติบอกว่าถนนที่เห็นว่ามันเรียบเลยนะยังมีกระบวนการที่ต้องดำเนินการต่อถ้าหากก็เปิดถนนและสุดท้ายก็ต้องปิดอีกจะทำให้ความล่าช้าแล้วก็คนก็จะสับสนด้วย
อืม ครับผม
ที่สำคัญคือจะ คือเดี๋ยวก่อนท่านผู้ว่าบอกว่าไงนะมันจะเปิดได้เลนหนึ่งนี่แหละแต่ในขณะที่เปิดได้เลนหนึ่งมันก็ต้องมีเครื่องจักรของเจ้าหน้าที่ทำงาน
ครับ อื
มันก็เสี่ยงกับความไม่ปลอดภัย
ม ไม่ปลอดภัยแล้วเป็นอันตรายด้วยนะฮะ
เพราะฉะนั้นไม่คุ้มดูแล้วไม่คุ้ม
ครับผม
ก็เอาเป็นว่าปีหน้าเลยก็แล้วกัน
ครับ
2 เลนก่อนพฤษภาตุลาก็ค่อยเป็น4
อืม
เลน
ครับผม
ครับ
นะฮะ อ่ะดู สุขุมวิทแถวอโศกนะฮะแต่ละด้านก็มีท้ายแถวอย่างสุขุมวิทขาเข้าเนี่ยอยู่ตรงปากซอยสุขุมวิท 26แยกอโศกไปนานาหนาแน่นส่วนสุขุมวิทฝั่งขาออกไปแยกพร้อมพงษ์ท้ายอยู่แยกนานาแล้วก็กลางซอยอโศก
ครับ
สุขุมวิทไปเพชรบุรีท้ายแถวอยู่ตรงหน้าสวนเบญจกิติ
ครับ
ฝั่งกลับกันไปแยกอโศกสุขุมวิทกลางซอยนะครับพี่ตามท้ายอยู่ตรงแยกอโศกเพชรบุรี
วันนี้วันพรุ่งนี้แล้วก็วันศุกร์พุธพฤหัสนี้บรรยากาศซ้อมใหญ่มีภาพมาคนก็เยอะแหละถ่ายรูปกันด้วยนะ
อืม
ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมากคุณผู้ฟัง3
ครับ
วันซ้อมใหญ่เริ่มวันนี้พุธพฤหัสศุกร์แล้วก็วันจริงก็พุธพฤหัสศุกร์สัปดาห์หน้า
อืม ครับ
2 รอบเลยนะเช้าบ่ายนะ
ใช่ เช้าป่ะนะฮะ
เสร็จสิ้นยังไม่รู้
บัณฑิต 17,794 ราย
ทั้งหมด
นะฮะใช่ทั้งหมด
ใช้ คำว่าลายเหรอ
ทั้ง 3วันนะ รายนะฮะ
ใช้คำว่าลายเลยเหรอ
<laughs> ตามข่าวเนี่ย
คำว่าลายมันออกแนวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
เหรอ
เสร็จยัง
น่าจะเรียบร้อยแล้วนะพี่ตั้ม
เข้ามาเนี่ยไม่คิดจะเช็คอะไรมาก่อนเลยเหรอ ยังไง
เดี๋ยวได้สอบถามสน.หัวหมากก่อน
เมื่อวานงานการก็ไม่มาทำวันนี้แทนที่จะมันดีดดาซะหน่อยก็ไม่จะเช็คอะไรกันแล้ว
เดี๋ยวต้อง
ติดไหมล่ะดูสิ
ไม่เท่าไหร่นะเพราะเจ้าหน้าที่แจ้งเข้ามาก่อนนั้นก็ค่อนข้างดีสำหรับรามคำแหงนะครับอย่างตอนนี้เองเนี่ยจะแน่นออกไปทางแยกลำสาลีมากกว่า
เหรอ ครับ
นะท้ายแถวจะอยู่ตรง <laughs> คุณเอาไปเป็น <laughs> รามคำแหง71นะฮะก็ด้านบนยกระดับรามคำแหงยังเคลื่อนตัวได้ดียังไม่มีปัญหา
คือถือว่าติดปกติ
ใช่ใช่นะฮะครับผม
ลงทะเบียนกันเดี๋ยวก่อนรอบเช้านี่ต้อง6 โมงนะจำไม่ผิดนะ
อืม
แล้วคนก็ต้องไปก่อนไงแม่บ้านรอบบ่ายลงทะเบียนน่าจะ7
อืม
โมงอะไรประมาณนี้แหละ
ครับ
เราก็จำไม่ได้เหมือนกัน มาก็ไม่เช็คเลยด้วย
แต่คุณน้ากำลังหาคำตอบไม่อยู่ ล่าสุดนะ มาแล้ว จากสองห้อง
ยังไง ฮะ ทำไม
ถามไปสน.หัวหมาก
ยังไง
เอาข้อมูลช่วงสองห้องมา
อ๋อพื้นที่ของหัวหมากแต่ไปถาม2 ห้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ก็ดีเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวเราคำตอบว่า แต่จะมีข้อมูลจากสน.ทุ่งสองห้องมาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวคุณน้ากำลังพิมพ์ไม่อยู่ไม่รู้มีเรื่องอะไรนะ
แทนที่จะถามพื้นที่โดยตรงนะหัวหมากไปถามพื้นที่ของ2 ห้องก็ดี เดี๋ยวแป๊บนึงแต่เอางี้ภาพรวมถือว่าติดปกติไม่ได้ติดเกินไปไม่ได้ติดเกินเหตุ
ได้อยู่มรามแหงยังไม่มีปัญหา ใช่ครับ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเป็นสถานที่สอบวันเสาร์นี้คุณผู้ฟังช่วงเช้า 9 โมงถึง 11 โมงครึ่ง ผู้เข้าสอบ580 คน
อืม
ไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็อ๋อ มี2สถาบัน
ครับ
มาสอบที่ธรรมศาสตร์รังสิต ก็เวลาเดียวกันเลย9โมงเช้าถึงเที่ยงอะกลมๆที่หนึ่ง580อีกที่หนึ่งก็คือ
อืม
1,700 ตีไปประมาณสัก 2,000 กว่า
ครับ
นะฮะครึ่งวันเช้าวันเสาร์นี้
อืม
ส่วนธรรมศาสตร์แฟร์หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ปะ
ใช่ฮะ
อ่าฮะพระนครล่ะ
ธรรมศาสตร์แฟร์หมดแล้วพระนครน่าจะวันที่6นะเพราะจะหมดก่อนเกษตรแฟร์วันหนึ่งส่วนเกษตรแฟร์ในวันที่7
อ่า อ่า
กุมภาพันธ์นะฮะ
อ่ะดูซะหน่อยเลยทั้งสองจุดเลย
ครับผม อ่ะพระนครงานที่ราชภัฏพระนครก็ยังเคลื่อนตัวได้ดีทั้งสองฝั่งแจ้งวัฒนาไม่มีปัญหานะครับ
ครับ ครับ อืม
ส่วนงานเกษตรแฟร์ ถ้าเป็นฝั่งขาเข้าเนี่ยถ้าดูจากบางเขนเข้ามาทางแยกเกษตรเคลื่อนตัวได้
ครับ
นะแต่เห็นคุณน้าบอกว่าบรรทุกปูนจอดเสียทางขึ้นสะพานข้ามแยกบางเขน
ครับ
นะฮะน่าจะเป็นฝั่งขาเข้านะพี่ตั้มถ้าดูเส้นจราจรมันขาดอยู่ช่วงเชิงทางขึ้น
อื
นะฮะเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ม มาจอดตั้งแต่เมื่อไหร่
เพิ่งแจ้งเข้ามาล่าสุดนะครับ
เหรออ๋อฮะ
ฝั่งขาเข้าแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างดำเนินการเคลื่อนย้าย
ครับ
ท้ายแถวงามวงวานขาเข้าเนี่ยสะสมไปอยู่ใต้ด่วนงามวงวาน
ครับ
นะส่วนงามวงวานฝั่งเขาไปแครายเนี่ยท้ายแถวสะสมอยู่ในอุโมงค์เกษตร
อืม
ส่วนด้านหน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยังไม่ติดนะแต่แน่นจากทางบางบัวไปวงเวียนบางเขน
ครับ
นะที่กระทบมานะครับส่วนด้านหลังก็สะสมมาถึงห้าแยกลาดพร้าว
อืมเกษตรแฟร์มีถึงวันเสาร์ เมื่อกี้อะไรนะราชภัฏพระนคร
ราชภัฏพระนครวันที่6
วันที่6วันศุกร์ ธรรมศาสตร์หมดแล้ว
หมดแล้วฮะธรรมศาสตร์หมดก่อนนะฮะ
อ่า อ่าฮะรามคำแหงสรุปยังไงไปถามสองห้องไปถามหัวหมากมีอะไรมาตอบไป
นี่เขาบอกกรณีซ้อมที่มรามคำแหงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้กำลังทยอยออกบางส่วนก็ยังถ่ายรูปอยู่ในด้านในมอรามอยู่
อ่า ครับ ชื่นมื่นอ่ะบรรยากาศก็ชื่นมื่นอ่ะเนาะคุณก้องพิทักษ์ครับใช้เส้นทางบนด่วนทางพิเศษเฉลิมมหานครดินแดงจะไปท่าเรือแถวราบบ่อนไก่พระราม4ทางลงนี่แหละนะฮะก่อนถึงไฟแดงนะก่อนถึงก็คือก่อนจะเบี่ยงออกทางไฟแดงใต้ด่วนพระราม4มีผู้หญิงคนหนึ่ง
ใช่ครับผม ครับ
เดินโบกรถเคาะกระจกขอเงิน
โอ้ฮะ
มาไงเนี่ยอันตรายมากนะแต่แจ้งกู้ภัยไปแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มแจ้งมาเผื่อเวลาหลีกเลี่ยงการเดินทางเผื่อเวลาในการเดินทางราชปรารภเนื่องจากมีแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าประชาสัมพันธ์มานะครับราชปรารภเลี้ยวขวาไปนิคมมักกะสันกรุณาใช้ช่องจราจรที่5เท่านั้น คืออะไรอธิบายเพิ่มเติมสิครับเนี่ย
<laughs> อ๋อโอเค ที่ดูจากภาพอินโฟกราฟิกใช่ไหมฮะประจำพันธ์ผู้ใช้เส้นทางราชปรารภที่จะไปนิคมมักกะสันเนี่ยให้ใช้ช่องจราจรที่5เท่านั้น
ครับ
นะเขามีอยู่5ช่องทางนี่แหละช่องทางที่5นี้จะเป็นช่องทางขวาสุด
เลี้ยวขวา
ใช่ที่จะไปขึ้นจตุรทิศใช่ไหมฮะ
ครับ
ส่วนช่องหนึ่งเนี่ยจะเป็นช่องหนึ่งช่องทางที่มาจากทางมักกะสันจะไปประตูน้ำ นะแล้วก็อีก4ช่องทางเนี่ยก็จะเป็นจากประตูน้ำไปแยกมักกะสัน
ครับ
จะเป็นทางตรงทั้งหมดเลยนะฮะที่จะไปทางดินแดงนะฮะ
คือถ้าจะเอางี้ถ้าจะเลี้ยวขวาให้อยู่เลนขวาเลย
ใช่นะฮะ
อย่าไปอยู่เลนที่2จากขวาเพราะว่าเลนที่2จากขวาเขาให้ตรงอย่างเดียว
ใช่ครับผม ถูกต้องฮะ
นั่นแหละนะครับ
ครับผม
มาคุณเชน พระสงฆ์ ต้องเรียกพระสิใช่ไหม
ใช่ฮะ
พระเชนเป็นพระสงฆ์ชาวเมียนมา
อืม
ถ้าลืมย่ามพระครับในนั้นจะมีเอกสารนะฮะโอ้ดรเชน
ครับ
นะฮะนั่งแท็กซี่จากวัดสุธรรมวดีซอยบางกระดี25ไปทำธุระที่สามโคกปทุมธานีแล้วก็นั่งคันเดิมมาลงที่วัดนะฮะแต่ระหว่างทางรถแท็กซี่คันนี้น้ำมันหมดท่านก็เลยลง26
อืม
มกราคมนะ
โอ้โห
พี่โชเฟอร์จำได้แหละ
อืม
นะครับเพราะว่าไปส่งท่านเสร็จแล้วก็รับท่านกลับแล้วน้ำมันพี่ก็หมดน้ำมันรถพี่หมดท่านก็เลยต้องลงไปต่อคันอื่นท่านลืมย่ามเพราะว่าย่ามพระ
อืม
ส่งข่าวกัน
ครับผม
คือมีเอกสารที่ท่านต้องใช้ไง
อื
นะฮะ
มนะฮะ
จักรพรรดิพงศ์จปรมากันลืมเลยพิษณุโลกสวนมิกมากันลืมเลย
ยังอยู่โซนนี้อยู่นะที่ติดหนักๆอยู่นะฮะ
โอเควันนี้ทองคำบวกไป
อืม ครับ
2,001 นะครับล่าสุดเมื่อช่วงเวลา 17:08 น.ปรับขึ้นลงกันไปทั้งหมด32 ครั้ง นะครับขึ้นไป 2,001 แล้วก็เมื่อครู่ลงอีก100เอางี้ทองคำแท่งรับซื้อ 75,500 บาท
ครับ
นะครับขายออก 75,700 บาททองรูปพรรณรับซื้อ 73,995 บาทกับ96 สตางค์ขายออก 76,500 บาท
ครับผม
นะครับแต่เมื่อวันจันทร์ใช่ไหม
อืม อ่าฮะ
เราตกใจกันใหญ่เลยนะมันลงไปเหลือ 70,000 นี้นะ
เออ วันนี้ก็มาชุ่มชื่นนิดนึงนะฮะอืม
ก่อนขึ้นสะพานพระราม 8อยู่ตรงนี้มาชั่วโมงนึงแล้วท่านเนี้ยผมอ่านชื่อท่านไม่ออกขออภัยผมอ่านชื่อคุณผู้ฟังท่านนี้ไม่ออกนะครับชื่อโปรไฟล์อันเนี้ย ออฟฟี่ออฟฟี่
ใช่
อีอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วส่งภาพมาอยู่ตรงนี้นานเลย
ฮะ
ส่งมาหลายรูปด้วยครับ
อืมก็ทั้งราชดำเนินนอกก็แน่นหลานหลวงตอนนี้กระทบสองด้านเลยครับพี่ตั้มยมราชไปแยกหลานหลวงเลี้ยวขวาจักรพรรดิพงษ์ไป
ฮะ ฮะ อ่า
พระราม8ด้วยแล้วก็ทางตรงก็เลี่ยงมาใช้เยอะเหมือนกันเพื่อจะไปข้ามสะพานพระปิ่นเกล้า
อ่า ครับ
ราชดำเนินกลางก็แน่นตอนนี้หลานหลวงเนี่ยเต็มไปถึงยมราชแล้วกระทบสวรรคโลกที่มาจากทางแยกสวนีด้วยนะฮะ
คุณสมศักดิ์บอกให้อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยหน่อย ในซอยรามคำแหง 43/1 ในซอยนะครับ 43/1 เลยสะพานข้ามคลองแสนแสบไปน้อยหนึ่งขวามือเนี่ยจะมีร้านสะดวกซื้อนะฮะสาขาซอยบดินทร์เดชา
ครับ
2 ร้านสะดวกซื้อท็อปเดลี่สาขา
อืม
เขาก็ให้มาบอกเนี่ยช่วงเย็น 4-5 โมงเย็น ก็จะมาส่งของอะไรกันแบบนี้ทุกวัน
มาตอนนี้นะอืม
นะก็มันเป็นรถสวนเลนเป็นถนนสวนเลน
ครับ
เอาสักตี 2ได้ไหมมาส่งกันรถไม่ติดได้ไหมหรือหลัง 4 ทุ่มได้ไหมเนี่ยมา 4 โมงเย็น
อืม
5 โมงเย็นทุกวันบอกติดมากๆคุณสมศักดิ์ก็ผ่านก็เบื่อ
ผ่านทุกวันนะเออ
แล้วก็มาเจอสาเหตุที่โอ้โธ
นึกว่ามีอะไรใช่ไหมอุบัติเหตุรถจอดเสียไม่ใช่เลย
อะไรเนี่ย แล้วส่งของคุณว่านาที2 นาทีอ่ะมันก็ต้องแบกขึ้นแบกลงแบกขึ้นแบกลงกันอยู่งี้ใช่ไหมล่ะ
อืม เออนะอย่างน้อยก็จะของเยอะๆก็นานอยู่นะเออ
เขาบอกเปลี่ยนเวลาอื่นได้ไหมฝากเจ้าหน้าที่ช่วยไปบอกเขาหน่อย
5นาที 10 นาทีเหมือนกันนะ ครับผม
ส่งเรื่องให้คุณสมศักดิ์แล้วก็เข้าใจนะผ่านทุกวันเจออีกแล้วเหตุเดิมๆอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
นะฮะ คุณสลันสอบถามเส้นทางจรัญวงศ์สว่างมุ่งหน้าวิภาวดีเป็นยังไงบ้างอะครับ
บางพลัดพระราม 7 จรัญสนิทวงศ์ไม่ติดเลยนะฮะชะลอตัวนิดนึงก่อนถึง
ครับ
MRT บางอ้อไม่ยาวนะแล้วก็เลยจาก MRT บางอ้อพระราม 7มาได้ข้ามมาวงสว่างรัชดา ขาเข้ามารัชโยธินนี่หนาแน่นท้ายอยู่บนสะพานข้ามแยกวงสว่าง
คุณวุฒิไกรสวัสดียามเย็นนะครับตอนนี้ผมอยู่ทางหลวงหมายเลข7ฝั่งขาเข้าจากชลบุรีมุ่งหน้าเข้ามากม
สวัสดีครับ
21+800 การจราจรสบายๆทั้งสองฝั่งนะครับคุณหน่อยกมณีบอกคุณเจนโดนอีกแล้วนะครับเมื่อวาน
ครับ
มีแต่คนถามถึงด้วยความเป็นห่วงหายไปไหนอะครับ
เราอุตส่าห์บอกกันนะตั้งแต่วันไหนวะนะ
คุณก็บอกเขาว่าวันจันทร์วันจันทร์บอกวันอังคารเนี่ยเอาวันจันทร์วันอังคารจะลาหลายคนก็เอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่า
วันจันทร์ใช่ไหม
ลาออกเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าลาขนาดนี้ก็เขาก็เป็นห่วงกัน
ไอ้นี่ความในใจผู้ฟังหรือความในใจคุณ
นั่นแหละ
เหมือนกัน
ถ้าลาขนาดนี้อยู่บ้านดีไหมอะไรอย่างงี้นะ คุณมดชักทายกันมาสวัสดีคุณตั้มคุณเจ้นนะครับ
สวัสดีมดครับ
แล้วก็คุณสมชายดุสิตภาพชัดและเสียงอ๋อทั้งอ๋ออยู่ดุสิตคุณตั้มคุณเจ้นอย่าลืมไปเลือกตั้งนะเอาไม่ลืมแน่นอนคุณมด
ครับผม
นะครับขายเสื้อสพด้วยค่ะ ยังไม่ได้อัปเดตเลยยังมีอยู่หรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเหลือคือมีแต่ไม่รู้ว่าเหลือไซส์อะไรอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวต้องไปเช็คให้ก่อนนะฮะจะได้มาบอกอีกทีหนึ่งนะฮะ
หรืออาจจะไม่ขายเลยก็ได้ทำไปเล่นไปนะไหนๆ
เพราะมันนานมากเลยนะ
<laughs>
ไม่ออกไปสักตัวเลยใช่ไหม
ไม่ขายดีกว่าไม่ขายดีกว่า หาเรื่องพรุ่งนี้ลาอีกแล้วนี่คุณคนละนอง
ครับผม
พรุ่งนี้เขาไม่โอ้โหถ้าลาขนาดนี้ก็ไม่ต้องมาแล้วมาอยู่บ้านแล้วล่ะถ้าลาขนาดนี้นะ คุณอำนาจ
บอกสวัสดีครับพี่ทั้งสองท่านนะฮะ
สวัสดีครับ
คุณศรีศักดิ์บอกคุณเจ้นกลับมาแล้วคุณตั้มจะได้ไม่เหนื่อยนะครับ
โอ้ยเมื่อวานยังไม่เหนื่อยเลยจากกับตั้มนพรัตน์ก็ไม่ต้องพูดเลยปล่อย
เหรอ พูดอยู่คนเดียว
พูดปล่อยพูดไป
ตั้มเลยพูดอยู่คนเดียว
ใช่นั่งน้ำลายยืดอยู่เนี่ยปล่อยพูดแทรกก็ไม่ได้เลย ไม่ยอมสู้
แซ่ไม่ทัน
ปล่อย คุณสมพล
คุณสมพลบอกไปเกษตรพหลโยธินติดไหมครับโอ้นะพหลโยธินขาออกถ้าไปงานเกษตรแฟร์เนี่ยจะมีปัญหาฝั่งขาออก
ซะหน่อยครับ
ก็มีท้ายแถวเนี่ยอยู่ตรงห้าแยกลาดพร้าวแล้วก็เลยจากเกษตรไปเนี่ย
ครับ
แถวพรรคภูมิใจไทยนะที่จะวิ่งออกไปทางสะพานข้ามคลองบางบัวก็หนาแน่นก่อนเข้าวงเวียนบางเขนอีก
ครับ
นะมีปัญหา2ช่วงเลย
อุบัติเหตุพญาไทปทุมวันมาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเชิงทางลงสะพานหัวช้างเลยปทุมวันมาหน่อยคุณผู้ฟังรถเก๋งชนกัน2คันเลนขวาติดแน่นอน
ครับ แน่นนะฮะจากราชเทวีไปแยกพญาไทก็แน่นอยู่แล้วอุบัติเหตุมาอีกด้วยตอนนี้ท้ายแถวก็อยู่ตรงข้ามจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ฮะ จากคุณสรศักดิ์
ครับผม
คุณจิตรกรอยู่พหลโยธินนะครับออกเมืองทางลงสะพานกลับรถโรงเรียนวันครูอยู่โซนไหนฮะเนี่ย
ครับ โอ้นู่นเลยนะ
รังสิตเลยเหรอ
ใช่ครับผม
มี6ล้อไปชนกับรถเก๋งเลนขวาของคู่ขนานพื้นที่ของปทุมธานีคุณวุฒิไกรมอเตอร์เวย์สาย7เอาเมื่อครู่ที่เรียนได้ทราบอ๋อไม่ใช่อันนี้เพิ่มเติมมอเตอร์เวย์สาย7ขาเข้าช่วงสนามบินสุวรรณภูมิมุ่งหน้าพระราม9กม11นะฮะก็ระหว่าง
ครับ
สุวรรณภูมิกับร่มเกล้า
ครับ
การจราจรบอกหนาแน่นนะครับแต่ก็ยังพอขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวได้
ครับ
สน.ทุ่งสองห้องแจ้งงามวงวานพงเพชรไปเกษตรสะพานข้ามบางเขนที่บอกมีรถบรรทุกไปจอดเสีย
ใช่ที่คุยกันเมื่อครู่นี้นะฮะ โอ้ตอนนี้ก็ไม่ดีนะฮะติดขึ้นเรื่อยๆล่าสุดเกือบถึงแครายและงามวานฝั่งขาเข้าที่จะมาทางเกษตร
ฮะคุณหนุ่ม
คุณหนุ่มใช่ไหมฮะ
คุณมดบอกถึงดีค่ะถึงบ้านแล้วค่ะ คุณหนุ่มแบบช่วงเช้าใช่ไหมเอาเข้าเวลาค่ำแล้วนะครับ
ครับ
ผู้ใช้รถในช่วงเย็นๆรถยนต์จำนวนมากครับทานมื้อค่ำกันไหมครับคุณผู้ฟังสวพ91ครับเดือนที่2ปี69ได้เรื่องราวได้มีผู้ใช้ชีวิตอะไรเนี่ย <laughs> อะไรคุณโดม
พิมพ์อะไรก็มาเนี่ย
พิมพ์ไปเรื่อย การศึกษาครับหาข้อมูลราคาน้ำมันวันนี้นะครับฟังสวพครับเสียงดีเจสวพชวนฟังมาพิมพ์ไปเรื่อยนะฮะแต่ราคาน้ำมันยังปกติฮะไม่ได้ขึ้นได้ลงมาสักพักใหญ่แล้ว
นี่เดี๋ยวเขามาปิดท้ายเขานะหนุ่มแมงดา
หนุ่มแมงดาชื่อก็ไม่น่าคบเลยหนุ่มแมงดา ชื่อน่ากลัวมากเลย นะฮะพี่ตั้มอย่าเน้นพี่เจนสิพี่เจนเขาเตรียมการบ้านมาดี ไม่ได้ทำเลยเดินเข้ามาทำอะไรก็ตอบไม่ได้
เนี่ยน่าจะหมายถึงก่อนนั้นด้วยที่สอบถามเกี่ยวกับรามคำแหงใช่ไหมฮะ
คุณภูสิทธิ์ราชพฤกษ์ขาออกอุโมงค์พระราม5
ปุ่นดี
คือเปลี่ยนทางเปลี่ยนจุดติดจริงๆนะคุณภูสิทธิ์นะเมื่อก่อนคุณภูสิทธิ์ก็แจ้งก่อนที่สะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ยังไม่เสร็จก็เนี่ย ราชพฤกษ์ขาออกข้ามคลองมหาสวัสดิ์อบอุ่นครับตอนนี้ย้ายจากสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ไปอุโมงค์พระราม5แล้ว
แต่มวยพระราม5ไปด้านหน้าเซ็นทรัลใช่ไหมฮะ
ครับ
ส่วนท้ายแถวก็อยู่ตรงด้านหน้าฟู้ดวิลล่าราชพฤกษ์นะก็ยาวอยู่ครับเย็นนี้นะฮะ
หลุดไปแล้วโอเคนะ
หลุดไปแล้วโอเคฮะเลยโมงเย็นพระราม5ไปแล้วก็ดีขึ้นนะฮะ
ครูพัฒน์ไปอีก3วันอีก3วัน4คืนท่านต้องตื่นขึ้นมากาบัตร3ใบนะครับอย่านอนหลับทับสิทธิ์เดี๋ยวชีวิตไม่รุ่งนะฮะสีเขียวเลือกคนสีชมพูเลือกพรรคส่วนสีเหลืองน่ารักอากาจ้า
ครับ
<laughs> เราไม่ชี้นำสิ ไม่เอา ไปเลือกตั้งล่วงหน้ามาเหรอคะเอาก่อนเลยเขาคุยกันเองจรัญวงศ์สว่างไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม ไปแล้วครับ
จรัญวงศ์สว่างวิภาวดีโอเค
และ
คุณกิติศักดิ์ครับรายงานจราจร
บอกว่าสวัสดีครับพี่ตั้มพี่เจนยามเย็นมันพุธสีเขียวเหนียวซับนะฮะวันนี้เหตุการณ์ปกตินะฮะพี่ตั้มเสียงใส
ครับ
พี่เจนก็เสียงหล่อนะยังไม่มีอาการชวนให้หยุดงานแต่อย่างใดนะฮะ
โอ้โห โอ้โห
คิดถึงครับไม่รู้จะคุยอะไรทักทายตามมารยาท FC นะฮะ
เมื่อกี้ทำเสียงมีอะไรสะดุดสะดุดอยู่ในคอเลยนะเริ่มแล้ว เริ่มจะแบบอ้อนเริ่มจะเนี่ยสตอรี่ขึ้นมาแล้ว
นี่คุณพิชยดาบอกว่าหลานหลวงไปได้หรือยังคะ
ได้ไหม
ยังแน่นอยู่พี่ตั้ม
คือท้ายมันยาวอ่ะท้ายมันยาวสะสมเนี่ยรถที่เขาเคลียร์กันไปก็จะชั่วโมงนึงแล้วนะครับที่มีรถชนกันเอาย้ำหน่อยเมื่อประมาณทัก4
ครับ
โมงเศษมีรถไปชนกันที่สะพานพระราม8ฝั่งข้ามฝั่งธน
ครับ ใช่ฮะ
แล้วก็มีคนเจ็บแล้วก็ชนกันหนักใช้เวลาในการเคลียร์ก็เกือบชั่วโมง
เจ็บ 2ราย ใช่ ครับผม เนี่ยแหละ
แต่มันหนึบมากเลยแล้วมันเย็นด้วยไงฮะรถก็มาเติมกันตลอดเนี่ยเนาะ
ช่วงไฮไลท์พอดีนะ4 โมงเย็นนะ
ฮะ
ครับผม
ยังไงต่อฮะเนี่ย
เนี่ยแหละก็หลานหลวงอาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะฮะเพราะตอนนี้เนี่ยยังแน่นตั้งแต่ยมราชไปถึงแยกผ่านฟ้าสวรรคโลกก็ยังต่อเนื่องอยู่นะฮะ
คุณแท็กซี่ยาไส้บอกเมื่อครู่นี้เห็นพูดกันถึงเรื่องทองเพิ่งไปซื้อมานะฮะร้านขายออกจำนวน200รับซื้อเท่าไหร่ราคา
อ่าฮะ อืม
72,355 อันนี้บาทหนึ่งเนาะ
ครับ
จำนวนเงินเดี๋ยวก่อน โอ้โห14 ล้าน
อืม
อันนี้ไปเอาใครมาเนี่ย ซื้อไป14 ล้าน
เหรอฮะอืม
14 ล้านบาทนะ14 ล้าน4แสนไปเอาใครมาคุณแท็กซี่ยาไส้
เหมือนคุ้นๆนะเหมือนเขาแชร์ในพวกโซเชียลอยู่
เหรอต่อไปคงไม่น่าจะเป็นการลาของคิววันพุธแล้วคุณแท็กซี่ไซบอกต่อไปคงจะคงน่าจะเป็นการลาของคิววันพุธจันทร์ไปแล้ว
อืม
อังคารแล้ว
โอ้นะฮะสัปดาห์หน้าจะเป็นวันพุธใช่ไหม
เดี๋ยว ก็จะเป็นพุธแหละก็ค่อยๆไล่ไป ฮะ
ไม่มีอะไรตายตัว
ใช่
นะฮะ โอเค โอเคคุณไกรสอนบอกว่าวานาชิตบอกว่าจะใส่สบายกับกางเกงยีนเห็นบอกนินทาคุณเจนด้วยเวลาทำงานเอาสังคมใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ทำงานเอาสังคมไม่คิดถึงอนาคตนะฮะแล้วก็ไม่แคร์เรื่องเงินด้วยนี่ยังไงล่ะไม่แคร์เรื่องเงิน
ไม่แคร์เรื่องเงินเดือนอะไรเงี้ยเงินทอง
คุณสมพลนะครับลดค่าโดยสารให้ลูกค้า30 บาท
ครับ
ให้ขึ้นรถไฟฟ้าไปงานเกษตรดีไหมครับติดเหรอฮะ
อืม
มันติดเหรอ
อืมใช่ก็แน่นครับพี่ตามพหลโยธินขาออกนะฮะ
ยิ่งเย็นยิ่งเยอะนะคุณสมพล
อืม ใช่ครับ
ใช่ปะ แน่นอนอยู่แล้วนะเย็นโอ้โหพี่ออกไปคือผมออกไปเลิกงานทุ่มก็ผ่านแยกเกษตรทุกวันก็ทุ่มกว่าๆคนเต็มเลยนะวิ่งข้ามถนนกันบุบังบุบัง
อืม นะป้ายรถเมล์ก็เยอะแยะเนอะ
มอเตอร์ไซค์สุก จริงประตูใหญ่ฝั่งพหลโยธินเขาปิดนะฮะบางท่านที่ผ่านแยกเกษตรจะใช้พหลออกไปแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าประตูใหญ่มอเกษตรเขาปิดนะ
ครับ ใช่ฮะ
ในช่วงจัดงานนะ
ครับผม
ก็คุณต้องเลยไปนู่นเลยเข้าประตูที่โรงพยาบาลสัตว์เกษตร
อืม ครับผม
ครับ
นะฮะก็นี่แหละติดตั้งแต่ ท่าแยกลาดพร้าวถึงแยกเกษตรนะฮะ
ค่ะ
อืม
คุณศรีนิน
ครับผม
สวัสดีครับพี่ตั้มชอลุเฮียงเดวิดเจียงมาแล้วขอให้น้องจาพนมหายป่วยจากมะเร็ง
อืม
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อเหรอเป็นแล้วนะ
อันนี้ไม่ทราบจริงๆครับคุณปานถนนคลองหลวงครับแย่มากนะครับขุดถนนทิ้งเอาไว้เป็นปีๆข้ามปีก็ยังไม่เสร็จสักทีไม่เห็นมีการทำงานเลยครับจากธรรมศาสตร์ข้ามไปคลองหลวง
ครับผม ใช้เวลาเกือบชั่วโมง
บอกใช้เวลาเกือบชั่วโมง
อืม
ยังไงฮะเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
เป็นงานก่อสร้างเกี่ยวกับระบบ
พูด
ท่อระบายน้ำ
ให้เต็มปากเอาที่เขาบอกเขาจะเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนั้นเป็นรังสิตนครนายก
อันนี้อันเดียวกันไหมอ๋อไม่เกี่ยวกันนะ
ใช่ อันนี้จะเป็นโครงการใหญ่กว่าทางฝั่งของคลองหลวง
ทำไมตาลอยๆอ่ะตาลอยๆไม่เอาสิ
<laughs> มันนานมากแล้วจำไม่ได้เลยรายละเอียดโครงการ
เหมือนนึกอะตาลอยๆ
มันเยอะไงพี่ตาม
เคว้งเคว้ง <laughs> ดูไม่มีอนาคตตาลอยๆเอ๊ะจะยังไงต่อดีเนาะอะไร
เดี๋ยวต้องไปหาให้ก่อน เดี๋ยวพูดผิดไปไม่ได้เดี๋ยวผมไม่พูดหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้อะไรใช่ไหม
เข้าใจ ถูกเข้าใจ
อืม
กดดูสักหน่อยโครงการอะไรฮะเนี่ย พูดไปเรื่อย เงียบนะฮะ
ฮะ ขอหาข้อมูลก่อน
พอกดดันยิ่งไปกันใหญ่เลยนะฮะ คุณมดถามว่าคุณเล็กมาไหมฮะพรุ่งนี้น่าจะมายังไม่ได้แจ้งอะไรสัปดาห์ที่แล้ว คุณแม่ใจตนาเขาไปต่างจังหวัดนะครับยังไม่มีครับหยอกหยอกอ๋ออะไรเขาคุยกันเอง
อืม
โอ้ย เราก็พูดอยู่คนเดียว นี่ก็ไม่อะไรก็ไม่หรอก นะฮะเตรียมรับสถานการณ์บนสะพานข้ามแยกบางเขนงามวงวานขาเข้าอะครับฝั่งจะมุ่งหน้าเกษตรที่มีบรรทุก6ล้อบรรทุกปูนไปจอดเสียอยู่ฟังมาจากพงเพชรขึ้นสะพานข้ามบางเขนวิภาวดีคุณผู้ฟังนะครับรอการเคลื่อนย้ายตอนนี้เนี่ยพงเพชรแคราย
อืม
ติดแล้วงามวงวานขาเข้าไปถึงแครายแล้ว
อื ม ครับผม
ยังไม่ได้นะฮะ
อ่า
ขุดอะไรกันสักอย่างยังไม่ได้นะฮะ
อ๋อเป็นการเกี่ยวกับระบบงานประปา นะเป็นงานเกี่ยวกับระบบงานประปา
แล้วเขามีแจ้งไหมว่าเขาจะเสร็จเมื่อไหร่อะครับ
ยังไม่มีแจ้งเข้ามาครับพี่ตั้ม
เนี่ยคุณปานบอกโครงการถนนคลองหลวงเห็นทำตั้งแต่ปี 67 68อันนี้เข้า 69
เขาบอกนานแล้วใช่ไหมอืม ครับ อืม อืม
อะไรนะอะไร
เป็นเกี่ยวกับงานประปานะฮะ
อะไรยังไง
เก้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
คือดูคงไม่ได้อะไรหรอกคุณปานนะดูแล้วอ่ะดูมันคงไม่ได้แล้วล่ะตาลอยๆอย่างที่บอก
เดี๋ยวต้องไปหามันเยอะไง
ตาลอยๆอยู่
เดี๋ยวพูดผิดวันผิดไม่ได้นะเออ
พูดไปก็ไม่มั่นใจด้วย เขาพูดไปก็เดี๋ยวกลัวจะพูดผิดก็เลยไม่พูดดีกว่า ไม่ได้อะไรแล้วล่ะ
คอมเมนต์มีอีกไหม
<laughs> เอาดูงามวงวานก่อน
ได้ได้ได้
ยังไงที่บอกว่าเนี่ยบรรทุก6 ล้อบรรทุกปูนเนี่ยผสมปูนเลยมาเนี่ยฮะ
อืม มาเสียช่วงนี้ด้วยนะก็นี่แหละอยู่ระหว่างเคลื่อนย้ายท้ายแถวก็ต่อเนื่องตั้งแต่ทางลงสะพานข้ามแยกแคราย
ครับ
นะฮะแล้วก็ฝั่งของงามวานขาออกไปแครายก็ท้ายแถวอยู่ในอุโมงค์เกษตร
ฮะ
ตอนนี้เห็นประชาชื่นแน่นเหมือนกันที่จะวิ่งเข้ามาทางแยกพงเพชรนะครับทั้งขาเข้าก็แน่น
ครับ ฮะ
ส่วนฝั่งขาออกเนี่ยท้ายแถวอยู่ตรงปากซอยประชาชื่น 39นะฮะ
อ๋อ คุณ อะไรเนี่ย
ครับ
คุณกฤษณาใช่ไหม
ครับ
น่าจะใช่คุณตั้มเส้นเสียงมีเสน่ห์มากนะฮะงานอ่านสปอร์ตไม่มีเลยนะฮะตอนนี้เกลี้ยงเลยไปใช้ AI กันซะหมดเลย
โอ้แล้วก็เสียงดี AI
ไม่ค่อยใช้มนุษย์ละไปใช้ AI ไม่ต้องเสียตังค์เลยยังรับอยู่นะคุณผู้ฟัง
นะ
ลงเสียงงานสัมมนายังรับอยู่นะ
ได้หมดเลยนะ
ได้หมดเลย
โฆษณา
AI ไม่มีชีวิตชีวา
นะไงก็ไม่เหมือนคนหรอกเนาะน้ำเสียงอะเหมือน
เหมือน <laughs> เล่นเสนียน
ผมก็ไปจ้าง AI ไม่ดีหมดแล้ว
เหมือนเล่นเสนียนกริปเลยเหมือนแต่ยังใช้ได้อยู่นะฮะไปแล้วคุณผู้ฟังขอบคุณนะฮะสวัสดีครับ
เจาะทุกเส้นทางอยู่ตรงจุดไหนร่วมแจมไปกับเราดีเจตั้มวีระยุทธ์ยิ่งยวดและ